ได้พากันสมาทานพระัตนตาัยแล้วต่อนนี้ไปตั้งใจสดับคำแนะนำในการปฏริบัติกรรมฐานสำหรับคำแนะนำวันนี้จะขอตัดตอนต้นไปเพราะเป็นการซ้ำกันบ่อยๆก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพานโดยโตรง ในการปฏิบัติตนเพื่อเข้าสู่นิพพานนี้อาจจะต้องพูดกันหลายวันหน่อยเพื่อว่าเพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติวันนี้จะยกเรื่องสมาธิทิ้งไปและก็จะไม่ปรารกเจริตใดทั้งหมดเพราะการเดินทางสายเข้าสู่พนิพพาน ต้องเป็นคนมีอารมณ์จิตเข้มแข็งจะไม่ยอมก้มศีรษะให้แก่กรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างถ้ามิฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะเป็นเหยื่อของนรกเรื่องที่จะพูดกันถึงนิพพานก็ไม่ต้องพูดกันเราจงรู้ตัวของเรา ตอนนี้ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสถึงความเป็นพระอริยเจ้าขันะสูสดาสกีทาคานาคา,า,า,าอราหารันตรัสเป็นเขียดไว้ขอยบรรดาท่านทั้งหลายจำไว้แล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติเพราะเป็นจุดหมายปลายทางและเป็นทางที่ตรงอย่างยิ่ง จะได้ไม่เอ็นไม่เอียงไม่มีความสงสัยการนี้อวดตัวว่ารู้มากตามํำราไม่มีความหมายความสำคัญมีอย่างเดียวคือทำจิตให้พ้นจากกิเลสเป็นสมุเทเฉทประหารนี่เป็นความต้องการขององค์สมเด็จตัวสมาสัมพุทธเจ้าและก็เป็นความต้องการของผมด้วย ขอรได้โปรดจำกันไว้ให้ดีว่าผมต้องการคนที่มีความปรารถนาในการตัดกิเลสและก็พยายามตัดกิเลสไม่ใช่เพราะกิเลสในเหตุที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสถึงกฎแห่งการที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ที่เคยปรารบอยู่เสมอว่าบรรดาพิสุสงในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วต้องมีศีขาสามประการคือหนึ่งอาธิศีนศีขาปฏิบัติศีลอย่างยิ่งคำว่าอย่างยิ่งก็หมายความเคร่งครัดยอมตัวตายดีกว่าสิงขาด มีสินจับใจเป็นอารมณ์สิงใดที่ขัดต่อศินเราไม่ทำแล้วสิ่งใดที่ขัดต่อทำความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเราไม่ทำสองอทิจิตจสิขาพยายามเร่งรัดอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์สูงสุดจริงๆคือฌานสี่ สามาธถิปัญญาศิขามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมีปัญญาสามารถจะรู้กำหนดการตัดของกิเลสให้เป็นสมุทเฉทประหานเบื้องสูงในศิกขาสามประการนี้ที่ว่าเราจะต้องปฏิบัติกันเพราะคำว่าคิดคูแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสาร สมณะแปลว่าสงบคือผู้มีบาปพันลอยแล้วนี่ดูน้ำใจของเราว่าน้ำใจของเราเนี่ยมันเลวหรือว่ามันดีอัตนาโจทยัตตานังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอไม่ใช่ไปนั่งเตือนคนอื่น ราไปนั่งค่อนค่อนคอดค้อนแคะเป็นนามบุคคนอื่นถ้าเราไปนั่งค้อนขอดค้อนแคะเป็นนามของคนอื่นนั้นแสดงว่าเราเลวเกินกว่าที่จะเป็นมนุษย์ได้เป็นเมสัยขออสัตว์ในวายโภมนี่เป็นเรื่องสําคัญเตือนตนไปเสมอนี่สำหรับอธิสินสิกขาพระพุทธเจ้าทรงตัสว่า เป็นวิสัยของพระโสดาับพระสกิทาคามีจำให้ดีนะอาธิจิตตสิกขาเป็นวิสัยให้ได้พระอนาคามีอาธิปัญญาสิกขาเป็นวิสัยให้ได้พระอระหัตผล นี่เป็นอนุวาตท้าเราพิจารณาตามพระพุทธตีกาข้อนี้จะเห็นว่าการปฏิบัติตนตรงต่อความเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยากไม่ยากเพราอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าสำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีไม่มีอะไรมาก คือเป็นผู้ปฏิบัติสิงแห่งเครื่งคลัดนั่นเองนี่เราก็หันไปดูองค์ของพระโสดาบันหรือว่าไปดูสัญญน์ของพระโสดาบันเอาสัญญ์ก่อนสัญญ์ที่เราจะละเข้าถึงพระโสดาบันนั่นก็คือหนึ่งสก,กายธิฐิ พิจารณาว่าตาภาพร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสําหรับเซกายาทิฏฐิขอ้อนี้เราตัดกันแต่เพียงเบาๆเท่านั้นคําว่าตัดเพียงเบาๆก็หมายความมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิต คิดไม่เสมอว่าความตายอาจจะมีกับเราได้ทุกขณะไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้มาเรือนี้คิดทิ้งความตายไว้เป็นปูติว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจสร้างความดี เผื่อว่าเมื่อเราตายแล้วจะได้ไม่ไปตกในอบายภูมินี่สำหรับสกายะทิฏฐิพ่อตนพระสุดาบันเรียกว่าจะว่า,าตัดมันยังไม่ถึงเรียกว่าขัดสีเฉวิวันสกายยะทิฏฐิให้มันผองใสขึ้นเท่านั้นเพราะว่าอารมณ์เดินของเรามันเต็มไปด้วยความโง่ เราเห็นชาวบ่ายเขาตายรู้แต่ว่าไม่เคยคิดเลยว่าตัวจะตายหาความรู้สึกว่าตัวจะตายไม่ได้มีความประมาทสร้างความชั่วเป็นปกตินี่อารมณ์เดิมของเรามันเลวแบบนี้นี่มาพรม,มีจิตหวังตั้งใจจะปฏิบัติตนให้เขาถึงความเป็นพระอริยเจ้า ก็ต้องนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าไม่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความประมาทมันก็ไม่อยู่นี่เมื่อความประมาทมีอยู่ตายแล้วก็ต้องไปตกอบายอย่าผมแน่เมื่อเรานึกถึงความตายแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราตายตอนนี้เราจะไปไหนถ้าเราคิดว่าเราจะเกิดเป็นคนใหม่ไม่ก็เร็วเต็มที ถ้าเป็นพ่อค้าก็ถือว่าขาดทุนตั้งนี้พอ,อะไรเราลงทุนหนึ่งรอยบาทค้าขายไปได้เก้าปีสิปีก็มีทุนอยู่แค่ร้อยบาทถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำเลยดีกว่าเป็นอนุ่าเราก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างเร็วที่สุดเราจะเป็นผู้เข้าถึงกระแสของพนิพภนัน คือเป็นพระโสดาบันเป็นอันดับน้อยที่สุดเร็วที่สุดอย่าลืมนะเราต้องถือว่าการทำจิตให้เข้าถึงพระโสดาบันนี่เป็นความเร็วที่สุดคือได้ดีน้อยที่สุดที่เราต้องการจะถึงถึงแต่แต่ว่าการกระทึงพระโสดาบันนี่ถือว่าเข,าข้เากระแสนิพพาณ เป็นระยะการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่พึงพนิพพานโดยไม่ถอยหลังคือไม่กลับถอยหลังมาอีกพระนิพพานเบื้องตน้นและขอโทษทสวนดาบันเบื้องตน้นด้วยการสตาขัดตรงเราจะเกิดระหว่างเทวด,ดากับมนุษย์หรือระหว่างเทวด,ดากับลมเมื่อเกิดไปเกิดอย่างในเจ็ดชาติเพราะเป็นมนุษย์ชาติที่เจ็ดเราก็เป็นอารหันต ถ้าเป็นโกลังโกละมีความเคร่งเครียดคือว่ารวบรัดอารมณ์จิตตั้งอารมณ์จิตไม่มั่นคงกว่าสาตัตะขตุอันนี้เราก็มีจังหวะในกาเยเกิดเป็นมนุษย์เทวดาสลับกันถึงสามชาติเราก็เป็นอรหันต์ถ้ามีอารมณ์เคร่งครัดเนื่อามีอารมณ์จิตมั่นคงอย่างยิ่ง ในองค์ของพระโสดาบันเราตายจากคนไปเป็นเทวดาหรือผมพนจากนั้นมาเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเราก็เป็นพระอรหันต์นี่เป็นอนันว่าอาการของพปสโสดาบันมีสามอย่างมีสามระดับตอนนี้คนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆเรา,เอาอะไรเป็นเส้ากำหนด อันดับแรกเราก็ต้องรู้องค์ของปะโสดาบันตอนนี้พุทธสันโยกเราไม่จบอันดับแรกเราเนึกถึงสัญญยกคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เราจะต้องตัดอารมณ์อารมณ์ที่มันเกาะขันห้าคือเ,เกาะกายตอนนี้เราไม่เกาะละลอยน้อยๆที่ว่าร่างกายมันจะต้องตายแน่เราควบคุมมันไม่ได้แน่นอน แม้แต่องค์สมเด็จพระจินนวรเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถจะควบคุมร่างกายไม่ให้ตายได้มันตายแน่เราไม่ยอมเกาะมันเกินไปแต่มันยังเกาะอยู่นะพระโสดาบันเกาะกายเหมือนกันแต่ไม่หลงจนถึงว่าไม่คิดว่ามันจะตายคิดว่าจะตายไปเสมอนี่สัญญาที่สอง ่านบอกว่าวิธีฉาเราใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศีลว่าเราพอจะเชื่อได้ไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าศีลเลนะสุขติยันติศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุข ศีเลนโคกสมทาศีลเป็นปัจจัยทรัพย์สินเยียกเย็นศีลเลนนิพุติยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าถึงผลิพัน์ใช้ปัญญาพิจรารณาศินห้าตระการว่าเราต้องการให้บุคคลทั้งหลายมีศีลเพื่อเราแต่เราล่ะเป็นผู้มีศีลเพื่อบุคคลอื่นไหม คำว่าเราต้องการให้คนมีศิลเพื่อ,อคนอื่นมีศินเพื่อเราหมายความเราไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเรามาทำร้ายเรามาลักทรัพย์สินของเราแย่งคนรักของเรามาโหกหกมดเท็จพูดเสียดสีพูดคำหยาพูดเพื่อเจือเลวไหลไม่ไรประโยชน์และเป็นคนไร้สติสมัชยยะอันที่เราไม่ต้องการในเมื่อเราไม่ต้องการเราก็ใช้ปัญญาสิ อย่าทําเป็นแหมอยากจะพูดอย่าทําเป็นควายอย่าทําเป็นควายคิดว่าเราไม่ต้องการอย่างนี้และคนอื่นเขาต้องการอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาจามีความสมาําคัญที่สุดถ้าพูดคำหยาบโกหกหมดเท็จเสียดสีทำลายกําลังใจของคนอื่นพูดเพ้อเจอเหลวไหล เป็น,นการเสียดแทงใจของบุคคลอื่นทำลายความดีของบุคคลอื่นที่มีอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงนะักการอย่างนี้เกิดขึ้นใครเร็วเราผู้พูด่น,นแหนัเลวที่สุดเพราะอะไรจึงเร็วเขาไม่ควบคุมวาจาให้ดีนี่ทางกายละ ถ้าหากว่าประจาไม่ดีเป็นคนเลวถ้ากายไม่ดีฆ่าสัตว์ตัดชีวิตรักมลของเขายื้อแย่งความรักถ้าเราเลวอย่างนี้คนอื่นเขาไม่ต้องการเราไปตามเข,า,ขา,าก็จะว่าเราเลวเกินกว่าที่เราจะคิดเขาจะคิดว่าเป็นคนที่มันเลวเกินไป้สำหรับการไร้ายสติสำปึกญะะเป็นองดีไหม การดื่มสุราเรมีรไรเป็นปัจจัยให้ไหร้สติสัมปชัญญะมันก็ไม่ดีคนไม่มีสติสัมปชัญญะนี่สัตว์เลี้ยงมีค่ามากกว่าเพราะยังไงยังไงมันก็เป็นสัตว์รวงความว่าคนที่มีกายชั่วมีวาจาชั่วมีสติชั่วอย่างนี้มีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยง พราะอะไรเพระสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์เป็นอยู่ในาบาย,ยาูกุมันไม่ประจัดว่ามีอารมณ์รู้พิเศษมันยังต้องโทษอยู่แต่เราเป็นคนรู้ดีรู้ชั่วรู้ตัวว่าถ้าใครทําความดีเราชอบ <c oughs> ใครพูดดีเราชอบแต่ว่าเรากับทาชั่วเพื่อเขาเราพูดชั่วเพื่อเขา อย่างนี้เรามีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยงหรือจะกล่าวไปทีก็มีค่าตัวไม่เท่ากับสัตว์ทั่วไปในโลกเลวกว่าสัตว์เพราะอะไรเพราะสัตว์ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ใหม่หรือมิเช่นนั้นก็เกิดเป็นคนมิเช่นนั้นก็เกิดเป็นเทวดาแต่คนที่มีกายชั่ววาจาชั่วมีอัตติชั่วตายแล้วลงอนรก ถ้าชั่วมากลงเทาเวทีมหานรกนี่เราก็ลองเทียบกันว่าคนประเภทนั้นกับสัตว์ทะชานเนะี่ยใครจะดีกว่ากันนี่เป็นอนุวาคนประเภทนั้นมีความดีไม่เท่าสัตว์ทะชานใครต้องการบ้างพวกเรามีความต้องการไหมอาการอย่างนี้ใครต้องการบ้าง ถ้าต้องการก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะที่นี่ไม่ต้องการคนที่เกิดเป็นคนแล้วแต่ว่าทำตนเพื่อความเป็นสัตว์ก็เรวกว่าสัตว์เป็นอันว่าเราต้องระนามตัวแบบนี้อัตนาโจทยัตตานังเพราะพุทธเจ้าทรงเตือนลัสนักนี้ผู้โจษเสมอว่าจงเตือนตนรู้ตนอยู่เสมอ ระเบียบมีวินัยมีสำนักนี้ท่านเลวแล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็จงอย่าไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าที่ดีไม่มีใครเขาพบเขาฟังธรรมะกันวัน,นสี่เวลาแต่ว่าถ้ายังเลวอยู่แสดงว่าสัตว์ที่ชานดีกว่าเราเยอะ นี่เราต้องเป็นนามตัวแบบนั้นเราอย่าไปนั่งมองคนอื่นเขามองตัวเรานี่เตือนกันทุกเย็นใครมีความรู้สึกตัวบ้างไหมว่าเราเลวถ้านเลวแล้วไม่เห็นว่าเลวก็แสดงว่าเรารวมอยู่กับพระเทวทัตใจแน่นอน นี่เราต้องบรรนามตัวเราแบบนี้คนดีเน่ยเขาไม่ไม่ยกย่องตัวเองคนดีเขาบรรนามตัวเองอพระพุทธเจ้าบอกอัตนาโจทย์ทิา,านางังจงพยายามบรรนามตนไว้เสมอโจดกล่าวโทษมองหาความผิดของตัวไว้เป็นปกติอย่าไปหาความดีในเมื่อมันหาความผิดไม่ได้แล้วมันก็ดีเอง ้าไม่มีชั่วรมันดีนี่เป็นอันวา่าศีลพัตปรามาตองค์ะโสดาบันคือหมายความสัญญธที่เราจะตัดนึกถึงไม่มาไม่อะไรในชีวิตเกินไปรู้ว่าเราจะต้องตายสองไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสามรักษาสิ่งบริสุทธ นี่เราจะเห็นว่าพระโสดาบันมีเท่านี้ตอนนี้เราก็หันไปทีทึงองเมื่อกี้เป็นสังโยชน์บุคคลผู้เป็นพระโสดาบันมีอารมณ์อย่างนี้หนึ่งเคารพในพระพุทธเจา้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ สำหรับเครวัตสำหรับพระมีศินสองรอยี่สิบเจ็บริสุทธิ์สำหรับเมนมีศิลสิบริสุทธิ์ถทงพระสกิทาคามีวกวเหมือนกันมีเท่านี้ตอนนี้สมมติว่าจะถามว่าคนที่เขาไม่เคยเจริญพระกรรมฐานแต่ชอบสวดมนเป็นปกติมีศินห้าบริสุทธิ์ จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นประโสดาบันได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรมรมเคารพในพระอริยสงฆ์รบทสวดมนต์ทุกบทมีค่าเท่ากันคือสันเสริญความดีของพระพุทธเจ้าสันเสริญความดีของพระธรรมสันเสริงความดีของพระอริยส,สงฆ์ แล้วเขามีสินบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ตอนระวังนิดหนึง่งถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกว่าโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชนนี่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกําลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึง่งว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจ้ายอมเคารพในพระธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์ มีสินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสองค์อย่างเดียวคือพระนิพพานถ้า,ารมใจเขาอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้เป็นประโสดาบันแน่นี่อารมณ์ของประโสดาบันมีเท่านี้พระสกิทาคามีก็เหมือนกันนั่นแล้วก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นประโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ละ่ะ ยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธจังมีความหลงนี่ก็ต้องยับลงไปด้วยว่าดูองค์เขวาวระโสดาบันทิว่ามีอะไรบ้างในเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอาทิศีนสิกขาคือมีศีนยิ่งเท่านั้นเองเพระโสดาคาสิกิทาขามีความสําคัญอยู่ที่ศีน เขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศิลนเขาโกรยเขาไม่ข่าใครเขาหลงรักสง,งสวยหลงงามเขาก็ไม่ลืมความตายนี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของประโสดาบันในการปฏิบัติเท่าถึงความเป็นประโสดาบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องตน องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเต็มไปด้วยอธิศีแลแนสิขาสำหรับการพูดในวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้เพราะว่าหมดเวลาต่อจากนี้ไปขอท่นานอย่างไร้ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธิยาใสายเรองกว่าจะได้ยินส้นญาณบอกหมดเวลา